สวัสดีครับ ในที่สุดนะครับHIGH&LOW Official นะครับก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับของสมาชิกกลุ่มราโอออกมาแล้วนะครับ โดยจะเป็นข้อมูลเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะครับจากหนังเรื่อง HIGH&LOW THE WORST X นะครับที่กำลังจะเข้าฉายแล้วในเดือนที่ 9 วันที่ 9 นั่นเองนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเราจะมาทำความรู้จักคร่าวๆก่อนนะครับว่าสมาชิกในกลุ่มนั้นเป็นใครมายังไงนะครับ แต่ว่าถ้าจะไปพูดถึงสมาชิกในกลุ่มของราโอนะครับที่มาจากโรงเรียนซูซูรัน เราก็ต้องเท้าความไปทำความรู้จักโรงเรียนซูซูรันกันก่อนนะครับ โรงเรียนซูซูรันนะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อโรงเรียนอีกา เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเมืองโทอารุ ที่ว่ากันว่าเป็นโรงเรียนของเหล่าคนเถื่อน นักเลงและผู้แข็งแกร่งมากมาย ที่แม้แต่โรงเรียนโฮเซนนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นกองทัพนักฆ่าก็ไม่กล้ายุ่งเกี่ยวอีกด้วย แต่ทว่านะครับในโรงเรียนซูซูรันนั้นก็ไม่เคยที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ทุกคนต่างสู้กันเพื่อครองที่หนึ่งอยู่เสมอทำให้โรงเรียนแห่งนี้นะครับไม่สามารถประเมินพลังได้ เพราะว่ามันมีหลายกลุ่มเหลือเกินที่อยู่ภายในโรงเรียนซูซูรัน นั่นยิ่งทำให้โรงเรียนอื่นนั้น ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าความสามารถและขุมกำลังพวกเขานั้น ถ้ารวมกันจะแข็งแกร่งขนาดไหนนั่นเอง โดยในวันนี้นะครับจะพูดถึงกลุ่มเล็กๆ กลุ่มหนึ่งในโรงเรียนซูซูรัน ที่ปัจจุบันได้เปิดเผยข้อมูลออกมา นั่นก็คือกลุ่มของราโอ ที่ไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่โตอะไร ราโอนั้นเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับที่เขามีผู้ติดตามเพียงแค่ 6 คนเท่านั้น และต่อไปนี้นะครับจะเป็นข้อมูลประวัติคร่าวๆนะครับที่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานั่นเองนะครับ คนแรกกันเลยนะครับกับมิซากิมาริโอหรือราโอ ชายหนุ่มรูปร่างใหญ่โตกำยำนักเรียนชั้นปีที่ 3 ของซูซูรัน เขาเป็นชายที่ถูกกล่าวว่าแข็งแกร่งที่สุด และในซูซูรันแห่งนี้เขามีตำนานมากมาย โดยในรายละเอียดเรื่องราวของเขายังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมา คาดการไว้ว่าน่าจะต้องไปรอลุ้นเอาในภาพยนตร์เท่านั้นนั่นเองนะครับ คนที่2นะครับ มาชิอิ ทาเคฮิโกะ หรือมาชิ หมายเลข2ของกลุ่มราโอนะครับ เขาเป็นเพื่อนกับราโอมาตั้งแต่ม.ต้น มาชินั้นเป็นคนฉลาดนะครับที่สามารถไปเรียนต่อในที่ที่ดีๆได้ แต่เขานั้นกลับเลือกเชื่อในตัวราโอ และตัดสินใจมาเรียนที่ซูซูรันกับราโอ และในไม่นานนะครับรอบตัวราโอก็มีคนเก่งๆที่มีความสามารถมากมายมาอยู่ข้างกาย มาชินั้นเป็นคนที่มีมันสมองนะครับ แล้วก็สงบนิ่ง ใจเย็นอยู่เสมอ เป็นคนที่คล้ายคลึงกับโอดาจิมะจากโฮเซน ทั้งคู่จึงมักเข้ากันได้ดีนะครับทำให้ทั้งสองคนมักจะพูดคุยและก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเป็นบ้างบางครั้ง คนที่3นะครับ ยามากุจิ ราโกโรคุ หมาป่าผู้เดียวดายนะครับ เป็นนักเรียนชั้นปีที่ 3 ของซูซูรัน ในสมัยม.ต้นนะครับ เขาเคยเข้าโจมตีราโอและก็พ่ายแพ้ไป ภายหลังเมื่อได้มาเจอกันอีกทีที่ซูซูรันนะครับ ก็ทำให้เขาเห็นอะไรในตัวของราโอ และเลือกที่จะติดตามราโอไปด้วยนะครับ จนถูกเรียกว่าผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งของกลุ่มราโอ โดยลักษณะนิสัยของมาโกโรคุนะครับ มักจะติดเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ตลอดเวลานั่นเอง คนที่ 4 นะครับ มายาอุจิโคโซหรือบินโซ นักเรียนชั้นปีที่ 3 ของซูซูรัน ในวันแรกที่เข้ามาเรียนที่ซูซูรันนั้น เขาได้เปิดฉากเข้าจู่โจมราโอ แต่ก็พ่ายแพ้ไป หลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้กลายมาเป็นสมาชิกของกลุ่มราโออีกคน โดยได้ชื่อว่าเป็นหน่วยกล้าตาย เพราะความสามารถในด้านของความถึกทน ที่ไม่ว่าจะโดนอัดสักกี่ครั้งนะครับ ก็จะลุกขึ้นมาเสมอ สู้ได้แบบไม่เกรงกลัวความตายกันเลยทีเดียว คนที่ 5 นะครับ อิโต้คามุย ชั้นปีที่ 2 ของซูซูรัน รุ่นน้องของมาชี่ตั้งแต่ม.ต้น เป็นคนที่มีความคิดในการวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างดี ตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ มีดีด้านความเร็วและการแฝงตัวหาข้อมูลได้ดุจดั่งสายลับอีกด้วย คนที่ 6 นะครับ เซตะคันสุเกะ ชั้นปีที่ 2 ของซูซูรันอีกคน เป็นรุ่นน้องของมาโกโรคุ ด้วยที่บ้านอยู่ใกล้กับราโอนะครับ มาโกโรคุจึงฝากฝังให้ช่วยดูแลราโอ เป็นปี 2 ที่มีความสามารถด้านพละกำลังที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในปีที่ 2 นั่นเอง และ 2 คนสุดท้ายในกลุ่มราโอนะครับที่ยังไม่มีข้อมูลก็คือนิชิยะกับโคมากาตะ คาดการณ์ว่า 2 คนนี้น่าจะเป็นปี 1 หรือเปล่านะครับ ดูจากการที่กลุ่มราโอนั้น เป็นการรวมตัวกันของผู้ที่มีความสามารถจากทุกชั้นปีแล้ว ก็น่าจะต้องมีปี 1 อยู่ด้วยนั่นเอง โดย 2 คนนี้นะครับก็ยังไม่มีข้อมูล คาดการณ์ว่าน่าจะต้องรอ Official ปล่อยมาอีกทีนะครับ หรือไม่ก็ไปรอดูในภาพยนตร์กันเลยนั่นเอง ส่วนข้อมูลตัวละครอื่นคร่าวๆนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับของสมาชิกกลุ่มราโอจากซูซูรัน ถ้าใครชอบหรือว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ